เดี๋ยวจะให้ดูอย่างที่ฝ้ายได้เกริ่นไป ลองดูสิคะว่าอะไรแตกต่างจากตัวเดิมๆที่ฝ้ายเคยนำเสนอในลักษณะของตัว ativ Smart ค่ะ ปกติแล้ว ativ Smart นะคะ ภายในจะเป็นเบาะสีโทนดำเนาะแล้วก็เป็นจุดหนังรอบๆ แล้วก็เป็นจุดผ้าอยู่ตรงกลางค่ะ ในส่วนของตัวคันนี้เนี่ยที่พร้อมส่งมอบลูกค้ามีการให้ฝ้ายปรับเปลี่ยนสีเบาะให้เป็นเบาะสีแดงแบบพรีเมียมแบบนี้ แล้วก็เป็นเบาะหนังนะคะหน้าสัมผัสแท้สเปคโรงงานเรียบร้อย มีความสวยงามงานละเอียดติดตั้งพร้อมใช้งานผ่านศูนย์บริการ สวัสดีค่ะฝ้ายนะคะ จากช่องต้นฝ้ายสายสมรอีกแล้วค่ะนะคะ วันนี้อยู่กับรุ่นรถขายดีค่ะ เป็นรุ่นรถเก๋ง Toyota ativ เกรดรุ่น Smart ค่ะ วันนี้เป็นสีที่ไม่เคยทำคลิปมาก่อนเลยในรุ่น ativ Smart นะคะ และเนื่องในวันนี้นะเป็นสีที่เป็นการทำครั้งแรกของ ativ รุ่น Smart ปี สองพันยี่สิบสี่ ฝ้ายไม่ได้มีแค่เฉพาะนำชมรถอย่างเดียวนะคะ ก็จะมีการนำชมสิ่งที่ลูกค้าได้มีการติดตั้งเพิ่มเติมในแคมเปญที่ฝ้ายจัดเต็มให้เลยค่ะ นั่นก็คือสเกิร์ตรอบคันนะคะ แล้วก็ เบาะหนังที่เป็นอ่าภายในของ ativ ตัว Smart เนี่ยมันจะมีช่วงที่เป็นเบาะหนังรอบๆ ตรงจุดกลางที่นั่งเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ใช่ไหมคะ คันนี้เปลี่ยนเป็นเบาะเหมือนตัวพรีเมียม luxury สีเดียวกันก็คือสีออกแดงๆ เดินตะเข็บสีดำมีความสวยงามมากๆค่ะ ราคาตัวรถนะคะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ลูกค้าเลือกได้ค่ะ สีดำสีเทาดำนะคะ หรือว่าสีบรอนซ์เงินนะคะ สีแดงสีส้มเลือกได้เลยนะคะ แล้วลูกค้าเลือกแคมเปญได้เช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเริ่มต้นฟรีดาวน์กรณีอายุงาน หนึ่ง ปีแล้วถ้าลูกค้ามีเงินดาวน์สัก
ขึ้นไปรับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่สิบแปด งวดนะคะ ได้ดอกเบี้ยแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลย แต่ไม่ต้องห่วงว่าถ้าลูกค้าจะดาวน์ไม่ถึง ยี่สิบห้า ดอกเบี้ยมันจะเท่าไหร่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นดอกเบี้ยที่ หนึ่งจุดแปดห้า ไม่ถึง สอง บาท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ หนึ่ง บาทกว่าๆไม่ถึง สอง บาทเช่นเดียวกัน และ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจเล็งไว้แล้วเนี่ยสำหรับ Toyota ativ เป็นเกรดรุ่น Eco Car เครื่องยนต์ พันสองร้อย ที่ขายดีที่สุดนะคะ ในแบรนด์เกรดรุ่น ลักษณะ เดียวกันเกรดเดียวกันกับแบรนด์อื่นๆด้วยเนี่ย Toyota ativ อันดับหนึ่งเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นสีดำค่ะ ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน เดี๋ยวฝ้ายพาชมเลยแล้วกันเนาะสำหรับตัวรุ่นนี้นะคะเป็น ativ Smart สีดำ ห้าเก้าสี่ ด้านหน้าเป็นไฟหน้าแบบ Light Guiding ที่มีเส้นสายสวยงามไฟหน้าแบบ แอล อี ดี การให้จังหวะไฟเหมือนรถพรีเมียมมากๆเลยนะคะ ลักษณะความเป็นพรีเมียมของตัวโคมไฟเนี่ย แอล อี ดี ทั้งไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไฟ daytime แบบ Light Guiding แล้วก็ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ด้วย แต่ยังคงไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะทางท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่าความสวยงามที่มันเกิดขึ้นจากการที่ติดตั้งตัวสเกิร์ตมารอบคันเนี่ยด้านหน้ามีความโดดเด่นสเกิร์ตชายด้านล่าง มีการตกแต่งใส่เข้าไปแบบสวมนะคะ ไม่ได้แบบหมายถึงว่าลักษณะไม่ได้เพิ่มความ ความเตี้ยของตัวรถมากนักอะค่ะไม่ต้องกลัวว่าเวลาขับผ่านลูกคลื่นหรือขับผ่านในจุดที่มันเป็นอ่าเป็นหลุมเป็นบ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าจะกระแทกไม่ค่ะเพราะว่าเน้นในเรื่องของความสปอร์ตที่เป็นการสวมเข้าไปนะคะสเกิร์ตด้านหน้ามีการตัดสีแดงได้อย่างสวยงามแล้วก็ลงตัวมากๆนะคะแล้วก็ล้อมากับในส่วนของตัวด้านข้างค่ะ ด้านข้างสเกิร์ตจากด้านหน้าสลักอ่า S Sporty มาแล้วที่เราติดให้นะคะมาจนถึงด้านข้างส่วนด้านข้างนะคะวางยาวมาจนถึงในส่วนของตรงนี้นะคะด้านข้างเนี่ยมีติดตั้งในส่วนของสติกเกอร์จุดตรงนี้สติกเกอร์ค่ะทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นในอีกมุมหนึ่งถ้าลูกค้าได้มองดูดีๆนะคะแล้วด้วยความเป็นรถสีดำติดสเกิร์ตที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะแล้วก็มีการตัดขอบสีแดงใส่สติกเกอร์ตรงนี้เข้าไปมีความสปอร์ตมากๆลงตัวมากๆเลยแล้วด้วยโครงสร้างตัวรถของ Toyota ativ เกรดรุ่น Smart นะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน เนี่ยมันเป็นโครงสร้างที่มีความสปอร์ตไม่โบราณไม่มีมุมโค้งเยอะมีมุมเหลี่ยมเยอะมากนะคะเท่าที่เห็นแล้วก็ยังขายดีฝ้ายจองมาอยู่เรื่อยๆเลยนะคะด้านข้างนะคะตัวกระจกมองข้างตัวรถเนี่ยเป็นการปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะคะด้านบนเป็นสีเดียวกันกับตัวรถรถเป็นสีดำกระจกมองข้างส่วนด้านบนก็เป็นสีดำนะคะมีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้ส่วนด้านล่างเป็นแบบดำด้านสามารถกดพับไฟฟ้าอยู่ที่ฝั่งคนขับได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะมาในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะล้อแม็กเป็นลายสปอร์ตลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเรียบร้อยแล้วค่ะจากโรงงานนะคะแม็กโยโกฮาม่าในล็อตนี้นะคะเป็นแบบลักษณะสี่รูรหัสแม็กรหัสยางอยู่ที่ หนึ่งเก้าห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบหก ขอบสิบหกนะคะไม่ใช่ขอบสิบห้าลูกลูกค้าบางท่านคิดว่ารถเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย จะต้องเป็นขอบสิบห้าได้ขอบสิบหกมาแล้วนะคะแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยยางอะไหล่จะยังไม่มีมาให้นะคะจะเป็นตัวเติมลมฉุกเฉินพร้อมน้ำยาในการปะลมไปด้วยนะคะแต่ถ้ารถเกิดการฉีกขาดในลักษณะของตัวล้อเราไม่สามารถเติมลมฉุกเฉินได้เรามีแอปพลิเคชัน T-Connect ที่สามารถเชื่อมต่อให้คุณได้รู้สึกความปลอดภัยอยู่ตลอดเวลานั่นก็คือสามารถโทรเชื่อมต่อกับ เอส โอ เอส นะคะหรือว่ามีทางเจ้าหน้าที่โทรกลับมากรณีรถมีการกระแทกแล้วไปมีสัญญาณเกิดขึ้นที่ในส่วนของระบบ Toyota จะมีเจ้าหน้าที่โทรส่ง เอส เอ็ม เอส มาก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นไหมแล้วเขาโทรกลับมาสอบถามเราให้รถสไลด์เราให้บริการ T-Care ได้เลยนะคะไม่ต้องห่วงนะคะเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับยางฉีกขาดถ้าปะไม่ได้โทรให้บริการอย่างเดียว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของ Toyota T-Connect นะคะสำหรับด้านข้างนะคะสเกิร์ตด้านข้างมีความสวยงามค่ะด้านข้างเนี่ยสเกิร์ตมีการสวมใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บ มีชายด้านล่างที่มีการตัดขอบสีแดงนะคะล้อกับด้านหน้าในส่วนของสเกิร์ตจะมีอยู่สามส่วนชิ้นงานที่เป็นเฉดสามสีเลยก็คือมีทั้งสีดำเงาที่เป็นสีดำเงาเดียวกันกับตัวรถนะคะแล้วก็มีดำด้านอยู่ตรงชายด้านล่างแล้วก็ขอบสีแดงตัดด้านล่างขอบสีแดงก็จะล้อไปส่วนของลักษณะสเกิร์ตด้านหน้าด้วยนะคะแล้วก็ในลักษณะของสติกเกอร์ต่างๆนะคะรุ่น Smart อ่าเป็นรุ่นที่กดสตาร์ทมาเรียบร้อยเหมือนตัวท็อปที่ลดระดับแบบแพงๆเลยนะคะจริงๆรุ่นนี้ก็ไม่ได้ถูกนะแต่หมายความว่าฝ้ายเปรียบเทียบในภาษาบ้านๆให้ดูแล้วกันเนาะลักษณะตัว Smart สามารถกดตัวชาร์จตรงนี้ค่ะมีกุญแจเนี่ยอยู่ห่างไม่เกินเมตรยี่สิบสามารถกดทัชแบบนี้ค่ะ ให้ทางตัวรถล็อกแล้วก็ในการล็อกสามารถพับกระจกหูช้างประสานไปกับการล็อกได้นะคะรวมถึงการทัชในการเปิดได้ได้ทั้งสองฝั่งไม่ได้ได้ฝั่งคนขับอย่างเดียวนะคะได้สองฝั่งเลยนะคะแล้วก็ตัวรถรุ่นคันนี้นะคะพร้อมส่งมอบและมีการจัดเตรียมเรียบร้อยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งในส่วนของสเกิร์ตรอบคันนะคะแล้วก็การติดตั้งในส่วนของตัวเบาะด้านในที่ฝ้ายจะพาชมด้วยนะคะนอกจากมีสเกิร์ตมาให้แล้วนะคะ
ตัวรถนะคะ
รอบคันรถเนี่ยสี่ชิ้นมีสปอยเลอร์เล็กๆแบบแนบที่ดูพอดีพอดีมากนะคะสปอยเลอร์เนี่ยถ้าเป็นลักษณะยกสูงแล้วเป็นปีกใหญ่ๆเหมือนสมัยก่อนเชยแล้วค่ะนะคะไม่ต้องติดแล้วติดแบบลักษณะแบบแปะลงไปแบบนี้นะคะไม่ต้องเจาะตัวถังนะคะเป็นแบบ ตูดเป็ดแต่ว่าเหมาะมากๆกับตัวสเกิร์ตด้านล่างเพราะว่าอะไรสเกิร์ตด้านล่างมันใหญ่และมันสปอร์ตและมันทุกอย่างมันคมเข้มและด้านบนไม่จำเป็นต้องไปให้เขาดึงดึงซีลกันนะคะก็คือเป็นแบบประมาณตูดเป็ดแบบนี้มันเหมาะกันมากๆด้านหลังเป็นสเกิร์ตที่มีความใหญ่มากๆนะคะความใหญ่อะไรก็คือเป็นลักษณะชิ้นใหญ่แล้วสวมทับเข้าไปแล้วก็เพิ่มในลักษณะของความเตี้ยลงมานิดนึงกว่าข้างหน้าเพราะว่าอะไรตูดรถด้านหลังจะมีความสูงกว่าหน้ารถอยู่แล้วนะคะด้านหลังมีเขียนคำว่าสปอร์ตนะคะแล้ว การจัดวางสเกิร์ตด้านข้างนะคะส่วนถึงด้านหลังเป็นชิ้นเดียวกันเนี่ยสวมทับเข้าไปพอดีมากมีในส่วนที่เป็นดำด้านอยู่ด้านล่างมีตัดขอบนะคะที่เป็นสีแดงเพื่อให้เข้ากับตัวด้านข้างและด้านหน้านะคะแล้วก็ส่วนด้านบนของสเกิร์ตก็เป็นสีเงาเงาดำๆสีเดียวกันกับตัวรถนะคะรุ่น Ativ Smart เนี่ยมีกล้องมองหลังมาให้นะคะลูกค้าค่ะมีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยนะคะกรณีเข้าเกียร์ อาร์ แล้วก็สามารถเห็นมุมอับได้เลยนะคะไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ค่ะไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แล้วเป็นไฟท้าย แอล อี ดี Light Guiding ที่มีความสวยงามมากๆนะคะสำหรับตัวรถรุ่นนี้นะคะเป็นตัวรถที่ขายดีมียอดขายเข้ามาในทุกๆวันนะคะลูกค้าสามารถสอบถามรายละเอียดและโปรโมชั่นฝ้ายผ่าน ไอ ดี ที่ฝ้ายแปะไว้ให้ได้เลยนะคะเสาอากาศเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามแล้วเรียบร้อยลูกค้าไม่ต้องไปซื้อเปลี่ยนปรับเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะฝ้ายขออนุญาตนำชมภายในตัวรถเริ่มจากแถวที่สองก่อนเลยแล้วกันนะคะสำหรับแถวที่สองนะคะอ่าเดี๋ยวจะให้ดูอย่างที่ฝ้ายได้เกริ่นไป ลองดูสิคะว่าอะไรแตกต่างจากตัวเดิมๆที่ฝ้ายเคยนำเสนอในลักษณะของตัว Ativ Smart ค่ะ ปกติแล้ว Ativ Smart นะคะภายในจะเป็นเบาะสีโทนดำเนาะแล้วก็เป็นจุดหนังรอบๆแล้วก็เป็นจุดผ้าอยู่ตรงกลางค่ะในส่วนของตัวคันนี้เนี่ยที่พร้อมส่งมอบลูกค้ามีการให้ฝ้ายปรับเปลี่ยนสีเบาะให้เป็นเบาะสีแดงแบบพรีเมียมแบบนี้แล้วก็เป็นเบาะหนังนะคะหน้าสัมผัสแท้สเปคโรงงานเรียบร้อยมีความสวยงามงานละเอียดติดตั้งพร้อมใช้งานผ่านศูนย์บริการโตโยต้าที่ฝ้ายได้ทำงานอยู่ณปัจจุบันนี้เลยนะคะแล้วพอใส่ไปปุ๊บเอ๊ะ นึกว่าแบบว่ามันจะไม่ลงตัวหรือยังไงไหมจริงๆคือพอออกมาปุ๊บฝ้ายเบิกรถมาให้ลูกค้าปุ๊บโอ้โหลงตัวมากสวยงามมากดูพรีเมียมอย่างที่ลูกค้าต้องการเลยแล้วในการนั่งแถวที่สองเห็นไหมคะว่ามีระยะของการวางขาเยอะมากๆนะคะแล้วลูกค้าสามารถที่จะนั่งสบายๆยืดขาชันขาโดยที่ไม่ติดเบาะด้านหน้าด้วยอันนี้ในคลิปเนี่ยฝ้ายมีการถอยเบาะด้านหน้ามาเยอะมากๆแล้วนะคะคราวนี้พอลูกค้าได้นั่งจริงอ่ะจะสบายนั่งสามคนนี่สบายมีจุดหุ้ม belt เข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อยนะคะสามารถรองรับการชาร์จแบตแบบ Type C ให้สองจุดอยู่ตรงหลังคอนโซลด้านหลังแล้วก็วางโทรศัพท์ได้เลยนะคะแผงประตูด้านข้างทั้งสองฝั่งก็มีจุดที่จะวางแก้ววางมือถือแล้วก็เป็นจุด กระจกไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับตัวรถรุ่นนี้ก็พร้อมใช้ พร้อมอะไรพร้อมใช้แล้วมีอะไรก็มีกันศาสตร์แท้จากโตโยต้าที่ฝ้ายได้นำเสนอให้ลูกค้าเป็นแคมเปญให้เรียบร้อยนะคะอ่ามาดูในส่วนของฝั่งด้านหน้ากันแล้วกันนะคะฝั่งด้านหน้ามองโดยรวมแล้วมีเสน่ห์มองโดยรวมแล้วเอ๊ะนี่หรือรุ่น Smart ทำไมออปชั่นมันครบอะไรขนาดนี้หน้าจอเรือนไมล์ค่ะหน้าจอเรือนไมล์เป็นดิจิตอลแบบ ที เอฟ ที สามารถตั้งระบุค่าได้หมดทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นตั้งค่าการทำงานของตัวรถนะคะตั้งค่าสถานะการปรับล้อทิศทางเวลาเลี้ยวได้นะคะตั้งค่าในเรื่องของลักษณะน้ำมันคงเหลือตั้งค่าในลักษณะของการประหยัดน้ำมัน Eco Mode ต่างๆได้เป็นหน้าจอดิจิตอลแบบ ที เอฟ ที ขนาดใหญ่เหมือนรถระดับ high-end พวงมาลัยหุ้มหนังพร้อม multifunction นะคะมีการสั่งการที่พวงมาลัยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นบลูทูธการทำงานของหน้าจอ media track ถัดไปนะคะหรือหน้าจอของตัวเรือนไมล์ตรงนี้ได้หมดจบตรงนี้ไม่ต้องหันไปมองตรงจุดอื่นเพื่อความปลอดภัยด้วยตัวเกียร์นะคะเป็นเกียร์แบบตรงนะคะและสามารถ change เกียร์แบบเกียร์ธรรมดาหรือ manual ได้บวกลบได้นะคะหน้าจอเป็นหน้าจอ touch screen รองรับ Apple CarPlay แล้วก็เป็น Android Auto ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับตัวรุ่นนี้มีระบบ Start Stop มาให้เรียบร้อยแล้วก็ระบบ ที อาร์ ซี กันลื่นไถลสามารถปิดการทำงานได้นะคะ เติมน้ำมันอยู่หลังอ่าไม่ใช่ใครค่ะเติมน้ำมันอยู่หลังซ้ายแต่สามารถเปิดตรงนี้ค่ะ อยู่ที่ด้านล่างของฝั่งคนขับขวามือนะคะ เปิดฝาถังน้ำมันและในส่วนของฝาท้ายนะคะมาในส่วนของตัวแผงคอนโซลของฝั่งประตูคนขับนะคะเป็นกระจกไฟฟ้าสี่บานค่ะ ไฟฟ้าบวกออโต้ฝั่งคนขับหนึ่งบานมี central lock ให้ปรับพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าและพับไฟฟ้าได้แล้วก็ล็อกกระจกบานอื่นนอกจากบานคนขับได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับรถรุ่นนี้มีการล็อกแล้วก็ประสานงานกับในส่วนของการพับกระจกอยู่แล้วนะคะบางทีก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการพับไฟฟ้าค่ะเป็นไงบ้างคะในการนำชม Toyota ativ Smart Gate อ่ะ <laughs> ativ เกรดรุ่น Smart ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทสีดำนะคะพร้อมติดตั้งชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันแบบสปอร์ตภายในมีความพรีเมียมด้วยเบาะหนังสีแดงสเปคโรงงานนะคะแล้วก็ พร้อมใช้งานติดตั้งผ่านศูนย์บริการทุกอย่างมีการดูแลอย่างดีจากช่างของที่บริษัทฝ้ายได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะขอย้ำอีกครั้งค่ะลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะกรณีอายุงานหนึ่งปีขึ้นไปนะคะรับรายได้แบบเปโลค่ะหรือถ้าไม่เข้าเงื่อนไขอายุงานลูกค้ามีเงื่อนไขในส่วนของตัวการครอบครองรถยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะเกินหนึ่งปีขึ้นไปค่ะก็ฟรีดาวน์ได้เช่นเดียวกันค่ะหรือลูกค้าไม่เข้าเงื่อนไขอะไรเลยมีงบการดาวน์เท่าไหร่ก็แจ้งฝ้ายได้ค่ะลูกค้าเริ่มดาวน์สอง สามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นแล้วฝ้ายมีโปรโมชั่นในการช่วยดาวน์เข้าไปเพิ่มได้หรือลูกค้าท่านไหนอยากจะได้ดอกเบี้ยสุดพิเศษอลังการจากช่องต้นฝ้ายสายสมรเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะดาวยี่สิบห้าหรือจะดาวสิบห้าเริ่มต้นที่บาทกว่าๆ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ เองค่ะไม่ได้แพงอะไรเลยแล้วไม่ได้ยากมากอะไรทั้งนั้นที่จะออกรถกับต้นฝ้ายนะคะอยู่จังหวัดไหนมาออกรถกับฝ้ายได้เลยล่าสุดมีลูกค้ามาจากศรีสะเกษล่าสุดมีลูกค้ามาจากนครศรีธรรมราชแล้วเดี๋ยวจะมีลูกค้ามาจากทางทิศเหนือด้วยนะคะในกลุ่มของตัวจังหวัดน่านนะคะแล้วก็จังหวัดบริเวณอุตรดิตถ์อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมีนะคะก็มีมาเรื่อยๆเลยไม่ได้จำเป็นจะต้องอยู่ใกล้ฝ้ายแล้วต้องมาอุดหนุนฝ้ายอยู่ไกลๆก็อุดหนุนได้เพราะว่าอะไรศูนย์บริการเรามีทั่วประเทศไทยสี่ร้อยกว่าสาขาค่ะสามารถเข้าใช้บริการในเรื่องของการเช็คระยะได้เข้าใช้บริการในเรื่องของการเคลมประกันภัยได้ทุกอย่างมาอยู่ในระบบทุกอย่างมันสามารถครอบคลุมได้หมดแล้วไม่ต้องห่วงเรื่องการมาออกรถกับฝ้ายแล้วจะเข้าศูนย์อย่างไรนะคะมีอะไรก็สอบถามฝ้ายมาได้เลยนะคะสุดท้ายแล้วในการสอบถามไปแล้วปลายทางให้ฝ้ายได้ดูแลให้ฝ้ายได้บริการฝ้ายก็ยินดีมากๆเลยค่ะสำหรับท้ายคลิปนะคะฝ้ายต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมในช่องต้นฝ้ายสายสมรค่ะจนถึงท้ายคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามขอทางอีกอย่างหนึ่งก็คือกดแชร์ให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ช่องต้นฝ้ายสายสมรและเป็นไปได้ปลายทางในการสอบถามต่างๆและให้ฝ้ายได้ดูแลออกรถกับฝ้ายนะคะแล้วฝ้ายก็จะได้ยอดขายด้วยแล้วฝ้ายก็จะได้ดูแลลูกค้าด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นรุ่นรถอะไรรุ่นรถอะไรที่ใหม่ที่สุดฝ้ายก็จะรีบทำเลยนะคะตามคลิปให้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ